ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะค่ะมาตามโค้งสุดท้ายนะคะกับ FC นะคะที่รอรับชมนะคะตัวเลขของพิทัศน์นะคะความฝันของพิทัศน์โค้งสุดท้ายนะคะค่ะตอนนี้แอดมินนะคะแอดมินมินี่นะคะก็เดินทางนะคะมาถึงแล้วนะคะที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลค่ะเดี๋ยวเราไป พูดคุยกับพิทัศน์นะคะว่าพิทัศน์ ฝันดีหรือยังนะคะในโค้งสุดท้ายจะมีตัวเลขตัวไหนนะคะเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าเนาะค่ะเดี๋ยวติดตามแอดไปเลยค่ะ ค่ะก็ มา ตาม คำขอนะคะของ FC หรือว่าไม่ขอแอดก็มาตามอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะมาตามให้ ทุกงวดอยู่แล้วนะคะกับพิทัศน์นะคะสวัสดีค่ะพิทัศน์
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
โอ้วิชั่นเลย
วิรชา <laughs> ค่ะมาตามโค้งสุดท้าย
<laughs>
FC ก็รอเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะกับความฝันของพิทัศน์
โค้งสุดท้ายก็เพิ่มอีก ก็ไม่เยอะ
อ๋อมีเพิ่มเติมอีกใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อมีเพิ่มเติม
เพิ่มเติมทำให้เพิ่มเดี๋ยวครับเดี๋ยวกลัวมันไม่เข้า
ให้รอบแรกให้ตัวไหนบ้างเนาะลืมแล้วค่ะเนี่ย
<laughs> รอบแรกผมให้112แล้วก็45แล้วก็หลวงปู่บอกว่า ปรำใบปรำใบนี้ถ้าตีเป็นตัวเลขก็คือ3538
อืม
ครับปรำก็คือ5 ใบก็คือ3แล้วก็มารวมกันเท่ากับ8 ปรำใบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนั้นผมไม่ได้เล่า ผมแค่เอาให้จับ8ไปขึ้นกับ1จับ8ไปลงกับ45
ค่ะ ค่ะอันนี้คือรอบแรกเนาะ
ครับรอบแรก
ค่ะมาตามโค้งสุดท้ายค่ะ FC
รอบ
รอ
สองโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายจ้ะ
ไม่เล่าความฝันได้ไหม
ได้ไม่ค่ะเอาด้วย <laughs> เอาความฝันด้วยเดี๋ยว FC ถาม
ครับ ฝันเดี๋ยวว่า คร่าวๆดีกว่า
จะเอาคร่าวๆประมาณนี้แหละ
อันนี้คือไป
สั้นๆ
เคยฝันครั้งนั้นก็หลวงปู่ให้ไปเอารูปที่บ้านเลขที่280นั่นแหละ แต่ในรูปนั้นมันจะมี1110แต่ผมไม่ได้เอารูปเคยฝันครั้งหนึ่งอันนี้ฝันรอบสอง นานแล้วแต่มันไม่ออกเนาะช่วงนั้นที่ผมเอารูปที่หลวงปู่ยื่นยาให้จำได้ไหม
อืม จำได้
ครับนั่นแหละอันนี้
ปีที่แล้ว
ครับอันนี้ครั้งที่สอง ฝันไปที่บ้านเลขที่ผู้ช่วย แล้วหลวงปู่ก็ให้ไปเอารูปอันนี้เลยมา แต่ทำไมผมถึงไม่เขียน110เพราะมันมีข้างบนแล้ว11
อ๋อมันมีอยู่แล้ว
ครับแล้วก็มี 0 0ก็คือเรา0มันอยู่ข้างล่างคือ280
อืม
ให้ดูก่อนเดี๋ยวก็เล่าอีกทีหนึ่ง
ค่ะอันนี้คืองวดที่สองเนาะ
ครับ
ข้างบนนี้ออกอะไรนะข้างบนนี้รอบแรกนะคะรอบแรกต่องวดนะคะ
ต่องวด ครับต่องวด
นี่งวด โค้งสุดท้าย
ครับ
280กับ98
ครับ
แล้วก็มี4ติ๊กติ๊ก4ด้วย
4นี่ก็คือ498ครับ
อ๋อ498
ผมจะ วงกลมแบบนี้คือทำให้ FC งงหน่อย
งงยังไงเนาะ
เพราะถ้าเขียนไปมันจะเยอะ ดังไหมเสียงโทรศัพท์นี่
ได้ยินดังค่ะโทรศัพท์เครื่องนี้
ครับ ครับ
ไปเซ็นมาใหม่
อันนี้ก็เราต่อเนาะ
ถ้าอันเก่าจ้ะ
ไปที่บ้านเลขที่280และในรูปนั้นมันจะมี1101เลือด1110ในรูปที่หลวงปู่ยื่นยาให้ ครับ แล้วบอกว่าหลวงปู่ให้เอารูปนี้ มาทำบุญบอกว่ามาทำบุญ
เอามาทำบุญ
เอามอเตอร์บอลไปแต่อยู่รูปมอเตอร์บอลละ และตอนนั้นก็ได้เอารูปเหมือนมาพอดีผมให้พระเปิดเนตรแล้ว ครับเปิดเนตรก็นั่นแหละที่หลวงปู่ให้เอารูปมาทำบุญ
โค้งสุดท้ายฝันเห็นรูปที่หลวงปู่ยื่นยาให้
ฝันเห็นรูปที่หลวงปู่ยื่นยาให้ที่บ้านเลขที่280ไอ้ที่98เนี่ยผม ขอสงวนไม่เล่า ก็ให้ FC ซื้อเอา
ค่ะ
98
98เนาะโค้งสุดท้ายของพิทัศน์เด้อนะคะ
ครับ องค์สุดท้ายแต่ที่วงกลมนี้คือหลวงปู่ครั้งแรกคือหลวงปู่บอกว่าปรำใบปรำใบก็คือ เลข5เลข3บวกเท่ากับ8ก็คือ 538ครับ
ค่ะ 11245รอบแรกเนาะค่ะเนาะ
ครับรอบแรก
ลงไปแล้วนะคะ
แต่ในรอบนี้คือหลวงปู่ให้ไปเอารูปแต่ไม่รู้รูปอยู่หรือเปล่าในตู้
ค่ะ โค้งสุดท้าย
ผมก็ไม่ได้ดู
ค่ะ
ครับ
อ๋อยังอยู่อยู่บ่รูปนั้นนะยังอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวหาดูก่อนตอบก่อน
อ๋อหาดูก่อนเนาะอ๋อพิทัศน์หาดูก่อน
ข้างหลังจะเป็นเลขเล็กๆ
อ๋อ110บ่
1101
อ๋อ1101 ข้างหลัง
ครับ ข้างหลัง
ภาพ
1101
ที่ปู่ยื่นยาให้
ครับ
เดี๋ยวดูอีกที่หนึ่งค่ะข้างหน้าพี่ทัศน์ นี่เนาะเคยฝันเห็นปีที่แล้วอยู่นะ
ตอนเคยฝันเห็นปีที่แล้วที่ผมเป็นไข้
จ้ะ
ไม่สบาย พอลูกฝันเห็นรูปนี้แหละหลวงปู่ยื่นยาให้ เหมือนหลวงปู่จะมารักษา ใครสักคนนะนี่ผมไม่ทราบนะ
ค่ะ
พอหลวงปู่ให้เอารูปมาผมนึกได้ นึกไม่ได้ว่าเอาไปให้เจ้าของแล้วแต่พอดูวันนี้เห็นยังอยู่ยังไม่ได้เอาไป ครับ เห็นแล้วเนาะรูป
ค่ะที่ฝันเห็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับอันนี้หลวงปู่น่าจะรักษาให้ใครสักคนนี่แหละ ใครมาขอให้รักษาหรืออันนี้ผมก็ไม่ทราบนะเพราะหลวงปู่ให้ไปเอารูปนี้มาทำบุญ
ค่ะ
ครับ
ให้เอารูปนี้มาทำบุญ
ครับ
อ๋อในฝัน
แล้วก็วันที่10ก็พี่จะมาทำบุญก็จะเอารูปนี้วางด้วย ครับ
ใครนะคะที่จะมาทำบุญ
พี่ไหลจะมาทำบุญที่นี่วันที่ 10
อ๋อ อ๋อพี่วิไล
ครับ
วันที่10
ครับแล้วก็รูปนี้ก็ผมฝันก่อนพี่บอกแล้ว ตั้งแต่วันพระ
ค่ะ
น่าจะไม่ชัด
ไม่ชัดค่ะไม่ชัด 1101
1101 ครับ ครับ
ค่ะ โทรศัพท์ถ่ายไม่ชัดเลย
อันนี้เลขในรูปแต่ผมไม่ได้เขียนนะ
ค่ะอันนี้คือเลขในรูปเนาะ
ครับ ทำไมสมปรุจังเลย
อันนี้ก็คือความฝันของพี่ทัศน์โค้งสุดท้ายนะคะ ฝันเห็น
เว
รูปหลวงปู่
ลาผมเล่าความฝันจะลืมที่ผม ฝันเพราะมันจำไม่ได้ อันนี้คือไปเอาเลขที่นี้ ไปเอารูปนี้ที่เลขที่280
อ๋อไปเอารูปภาพนี้ที่บ้านเลขที่280
ครับ ครับ แล้วก็498เนี่ยอันนี้ผม ไม่เล่า
ค่ะไม่ขอเล่าเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ให้ดูเอาถ้า FC ชอบข้างบน ก็เอา358ก็ได้
ค่ะ
ครับหรือ112ครั้งแรกเพราะม.112นี่ผมก็ไม่รู้ว่ากฎหมายอะไรพอ รู้ข้างหลังเขาบอกว่ากฎหมายอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลย เลขก็สวยอยู่
จ้ะ
12ครับและ45นี้ แล้วแต่ท่านชอบ แต่ที่ผมให้เอาก็คือที่ผมวงกลม
เพิ่มเติมก็คือ 280กับ 98
ถ้า เพิ่มเติมคือ 280กับ 98หรือ 498
498 ก็ได้เนาะ
ครับ ครับอันนี้ถ้า3ตัวเราเอา498แต่ถ้า2ตัวคือ98ที่ผมเขียนอย่างนี้คือจะเขียน3ตัวกลัว
ค่ะ
เหมือน650มันออก 06นั่นแหละผมเลยอย่างนี้
จ้ะใช่เนาะ
ถ้าท่านชอบ3ตัวก็จับตัวนี้ไป ขึ้นกับ 98ครับแล้วในรูปนี้ก็
ค่ะ ค่ะ110ไม่ได้เขียนลงเด้อเนาะเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว 11 112
110ครับ ครับไม่ได้เขียนลง ครับ 11 112 ครับ
ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ฟังนะคะเนาะฟังไว้ด้วยเนาะ
<laughs>
ค่ะ
อย่าโชว์เยอะ
จ้ะ ความฝันของพิทัศน์โค้งสุดท้ายนะคะฝันเกี่ยวกับรูป
ครับ
หลวงปู่นี่ 2
เกี่ยวกับรูปนี้ ครับ
ครั้งปีละครั้งบ่พี่
ปีละครั้งปีที่แล้วผมไม่สบายแล้วฝันว่าหลวงปู่ยื่นยาให้เพราะผมไอวันนั้นช่วงนั้นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ช่วงนั้นโควิดด้วยเนาะเยอะ
ครับ
ช่วงโควิดระบาดเนาะ
ไอแล้วก็หลวงปู่ยื่นยาให้ผมก็ไปซื้อยาที่หลวงปู่ยื่นเนี่ยแล้วมันจะเป็น ตราคล้ายๆกับเข้ม
อ๋อเค็มๆยังมีขายอยู่บ่ยาทุกวันนี้ชื่อยาตัวนี้
ครับ น่าจะมี
น่าจะมีเนาะ
ยา ขวดวันนั้นผมก็น่าจะเก็บไว้เนาะ ตัวนั้นแหละ
เนี่ย อ๋อตัวนั้นแหละเนาะแต่จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
ครับที่ผมซื้อแต่จำไม่ได้
จ้ะ หลวงปู่กินใช่ไหมคะนี่
ครับ
พูดภาษาบ้านๆเนาะกินนี่แหละ <laughs> จ้ะ
เราพั กธนำเกกออก
เพิกทนำแกก็ออก
ครับ แต่อันนี้ดูคล้ายๆกับ ไอ แอลกอฮอล์เนาะคล้ายๆแอลกอฮอล์
ล้างยาล้างแผลอย่างงี้บ่อ๋อ
ครับ มีทั้งกระเป๋าทั้งโทรศัพท์ทั้งลูกประคำ
ของใครของคนอื่นบ่ไม่ใช่ของปู่เนาะ กระเป๋าเงินแล้วก็โทรศัพท์ของคนอื่นมาเนาะ
ของ คน ครับของคนอื่นให้จับ
อ๋อ
อันนี้น่าจะไม่ใช่โทรศัพท์หรอกมันคล้ายๆกับไอ้ ที่เขาใส่แว่นตานะ
อ๋อ
ครับ
ปลอกบ่ปลอกใส่แว่นตา
ครับ เพราะช่วงนั้นยังไม่มีโทรศัพท์หรอก
อันนี้รูปภาพนี้ปู่อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่นี่บ่
วันนี้ผมจำไม่ได้ครับไม่รู้อยู่ที่ไหนอยู่ใต้ต้นไม้น่าจะเป็นต้นยูบก
ต้นจบก
ครับ
ต้นจบกนี้หรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบเพราะ
อืม
ใบนี้จะเป็นต้นยูบก
ค่ะ หรือว่าต้นจบกต้นนี้ยังไม่โต
ครับแล้วข้างหลังเราสังเกตว่าอันนี้จะเป็นเสียม
เสียมบ่นั่น
ครับจินิก
อ๋อนึกว่าเป็นเสา
ไม่ครับจินิกดองจินิกที่ท่านส่องข้างรอยนั่นแหละ
อ๋อที่ท่านปักไว้ข้างหลังเนาะ
ครับ ถ้าคนเคยเห็นรูปนี้น่าจะจำได้แต่บางคนก็มองแค่รูปผ่านๆนั่นแหละเพราะรูปนี้นานแล้ว
จ้ะนานแล้วจนมันจางเลยเนาะ
ตั้งแต่หลวงปู่ยังไม่ละสังขาร
จนจางแล้วล่ะฟังดูไม่ค่อยชัด
ครับเขาให้ เมียผู้ช่วยแล้วผู้ช่วยก็ไปเก็บไว้ที่บ้าน
อ๋อบ่
ครับ
อืม ค่ะความฝันโค้งสุดท้ายพิทัศน์นะคะก็
นี่แหละรูปครั้งแรก ครับโค้งสุดท้ายก็มีเพิ่ม280กับ498แต่ในรูปนี้ให้ท่านจับเอาดีกว่าเพราะครั้งแรกก็112กับ
ค่ะ
45แล้วหลวงปู่ที่หลวงปู่ให้จริงๆก็คือ โค้งสุดครั้งแรกท่านบอกว่าปรำใบอันนี้ปรำใบท่านก็จับเอาปรำใบก็คือ5กับ8บวกกันเป็น
ค่ะ อืม
538อันนี้538แล้วโค้งสุดท้ายก็หลวงปู่ให้ไปเอารูปนี้
ค่ะ
ที่บ้านเลขที่
ค่ะ
280ครับแล้วก็498อันนั้นผมขอไม่บอก ครับเลขที่นั้น4280
ค่ะ ค่ะให้พิทัศน์อวยพรให้
ครับ
FC ด้วยค่ะเนาะ
ครับอันนี้ก็ขออวยพรให้ FC งวดนี้ก็ขอให้ถูก <laughs> ทำไม่ถูกก็ งวดหน้าอีก
ค่ะ
<laughs> เพราะผม
มีผิดมีถูกเนาะ
ก็ฝันตามความฝันก็เล่าบางทีก็เล่าออกบางทีก็ สิ่งที่ผมฝันมันไม่สมควรเล่าผมก็อาจจะไม่เล่าแต่อย่าว่าผมว่าผมปิดบังเลยเพราะบางทีมันเล่าไม่ได้เรื่องบางเรื่องมันเล่าไม่ได้
จ้ะ
ก็เลยต้องปิดบังไว้แต่ตัวเลขที่ผมเพิ่มนี่ก็คือ เลขที่ แล้วก็98นี้ผมขอสงวนนั่นแหละที่ผมไม่เล่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ก็ให้ตัวเลขเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ
ครับแต่ให้ตัวเลขเหมือนเดิมเลขก็ไม่เยอะหรอกครับแต่ถ้าตามความฝันนี้
จ้ะ
เยอะแยะแต่ผมให้จับให้แค่ประมาณนี้อันนี้ก็ขอให้
ค่ะ
FC อยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาซื้อเลข วันที่2พรุ่งนี้ก็ขอให้ปังๆแต่ถ้าเลขผมไม่ถูกก็ขออภัยนะโอกาสนี้ด้วย
ค่ะก็ จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ